เพราะฉะนั้นตอนนี้เราปรับกายปรับใจให้อยู่ในสภาวะที่มันสบายจริงๆ ไม่ตึง ไม่เกร็ง ไม่บังคับ ไม่ฝืน ปล่อยให้มันสบายๆ เราเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องความสบายเบื้องต้นแล้ว หมายถึงอารมณ์ที่ไม่สุขไม่ทุกข์ นิ่งๆเฉยๆ โดยไม่รำคาญไม่กังวลกับอะไรทั้งสิ้นในโลก ไม่เห็นก็ไม่เป็นไร ไม่สว่างก็ไม่เป็นไร ไม่ทันพวกพรรคพวกก็ไม่เป็นไร มีความรู้สึกก็เฉยๆ ใจสงบ ไม่มีความทุกข์ใจกระวนกระวายทุรนทุรายใจ ปรับอารมณ์ให้เข้าสู่จุดนี้ ธรรมะเป็นของละเอียดลึกซึ้ง แต่ว่าเข้าถึงได้ด้วยวิธีการที่เรียบง่าย ง่ายๆอย่างที่เราคาดไม่ถึงทีเดียว เพราะฉะนั้นเราจะพยายามทำให้ง่ายที่สุดเรียบง่ายสบาย ตอนนี้เรานึกแผ่ความปรารถนาดี ไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีประมาณ ให้ทำความรู้สึกด้วยความจริงใจ ด้วยความสุจริตใจ ว่าเรามีความปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์ ต่อสรรพสัตว์ทั้งทั้งหลายอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม เรามีความปรารถนาดีอย่างแท้จริง อย่างละเอียดอ่อน อย่างนุ่มนวลละมุนละไม อยากจะให้เขาเข้าถึงความสุขภายในที่แท้จริง เราไม่มีเวรไม่มีภัยกับใครทั้งสิ้นในโลกไม่มีเวรไม่มีภัยกับใครทั้งสิ้นในโลก เราไม่ผูกพันกับคนกับสัตว์กับสิ่งของ สรรพสิ่งทั้งหลายไม่มีความผูกพันกับใครทั้งหมด เรามีสมบัติเพียงแค่กายาวาหนาคืบกว้างหนึ่งศอกเท่านั้น เรามีที่ที่เราจะหยุดใจวางใจของเราเพียงแห่งเดียวในโลก ในจักรวาล คือที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด เราจะเอาใจของเราไปอยู่ที่ตรงนี้ โดยไม่กังวลกับอะไรทั้งสิ้น ไม่กังวลว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะทำใจของเราให้สบายๆ หยุดนิ่งอยู่ในโลกส่วนตัวของเรา ที่ยาววาหนาคืบกว้างหนึ่งศอก เราจะอยู่ในโลกส่วนตัวของเราเพียงนี้ จะทำใจให้สบาย เราจะเป็นตัวของเราเอง มีความรู้ตัวอยู่กับเนื้อกับตัวเราเนี่ย ในอารมณ์ที่เราสบาย นิ่งๆ เราจะดื่มกินปิติทางใจ ด้วยการทำสิ่งที่ดีงามอย่างนี้ในคืนนี้ โดยไม่คาดหวังว่าเราจะต้อง เห็นอะไร ได้อะไร นั่งอย่างมีความสุข มีปิติ มีความเบิกบาน มีความชุ่มชื่นใจ รู้สึกภาคภูมิใจที่เราได้เดินตามพระผู้มีพระภาคเจ้า เราจะรู้สึกว่าตัวของเรามีคุณค่า ในวันนี้ ที่เราได้เริ่มนั่งหลับตาทำ สมาธิภาวนา และใจของเราจะได้หยุดจะได้นิ่งเฉยๆอย่างสบายๆ นั่งอย่างมีความสุขทุกอนุวินาที นั่งอย่างมีความสุขทุกอนุวินาที นั่งอย่างมีความสุข ทุกอนุวินาที สบาย เบิกบาน แช่มชื่น สบาย เบิกบาน แช่มชื่น ทำใจให้นิ่งนิ่ง นุ่มนุ่ม ละมุนละไม สบาย เบิกบาน แช่มชื่น ทำกันอย่างนี้นะจ๊ะ